คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เรามีแนวทางนะครับผมแบบด่วนๆเลยนะฮะวันนี้มาส่งลูกไปโรงเรียนนะครับผม ครับก็มีเซียนนะครับเซียนแปดริ้วนะครับผมโทรมาด่วนเลยบอกว่ามีแนวทางเด็ดๆมาฝากนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมบรรยากาศเร่งด่วนนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวยังไงเราไปรับชมรับฟังจากหนุ่มแปดริ้วกันครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับหนุ่มแปดริ้ว
อ่าสวัสดีครับผม
ครับโอ้งวดงวดเมื่อกี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
เออเข้าน้ำพี่ผมให้ไปหกศูนย์นะมันกลับตัว
ครับผม
เออศูนย์หกลงล่างแต่งวดนี้ก็ยี่สิบสี่หางนะ
เอางวดงวดนี้ทำไมเยอะครับงวดนี้
มันเอ่อทำได้เยอะแต่เข้าหนึ่งชุดแน่นอน
เข้าหนึ่งชุดแน่นอน
เออก็ยี่สิบสี่หางนี่มันต้องอยู่ชุดหนึ่งไม่รู้ชุดไหน
โอ้
ผมกล้ารับประกันเลยเนี่ย
บนหรือล่างครับ
เอาบนอย่างเดียวเลยแล้วไม่ต้องกลับตัวด้วย
บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
อืม
อื
บนอย่างเดียวเลยครับ
ม งวดที่แล้วได้โชคเยอะไหมครับผมได้โชคได้ลาภเยอะไหมครับงวดที่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อ๋อ งวดที่แล้วหวยมันอั้นไงผมเหลือห้าร้อยแทงไปพันเนี่ย
โอ้ได้ห้าร้อยบาท
เลขมันอั้นอ่า
อืม
จะได้ห้าหมื่น
โอ้ห้าหมื่นครับ ก็
ข้างนอกมาอั้นหมดเลย ข้างนอกห้าเจ็ดสิบ
<laughs> เอา ได้ได้ได้ห้าหมื่นเลยแหละครับผม
ห้าหมื่นห้าหมื่นก็ไม่เหลือเท่าไหร่หรอกเพราะผมก็แทงมาตัวละพันน่ะ
อืมเป็นสูตรที่เรา
อย่างสมมติแล้วเลขมันยี่สิบสามตัวมั้ง
เป็นสูตรที่เราคำนวณเอง
อ่าคำนวณคำนวณหมายแต่เลขมันเยอะแต่เลขมันเยอะแต่ชัวร์นะ
ครับ
อ่าผมกล้ารับประกันเลยเนี่ยวันนี้ก็เข้าอีกนะชุดหนึ่งอยู่ชุดหนึ่งไม่รู้ชุดไหนนะ แต่เดี๋ยวจะมีตัวเน้นให้สี่หาง
อืม ครับแสดงว่าอ่าเซียนเนี่ยถูกนี่แบบเป็นประจำเลยใช่ไหมฮะ
อ่า อ่าครับผมโดนมาสี่งวดแล้วเนี่ย
สี่งวดแล้วงวดละห้าหมื่นหกหมื่นอย่างนี้เหรอครับ
อืม อ่าประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้
ผมก็เหลือนะพอพอเหลือนะแต่เหลือไม่เยอะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำที่เตียงว่าสักแสนเนี่ยเดี๋ยวดูดูก่อน
งวดงวดนี้จะ
ทำให้อันนะ
งวดนี้จะสักแสนใช่ไหม
อ่าแต่ผมไม่เล่นตัวละพันนะสองหมื่นปีอ่ะ
โอ้
บนอย่างเดียวเลย
ครับ ก็เป็นสูตรคำนวณ
อ่าเดี๋ยวให้เลขล่างเป็นหนึ่งคู่
มีเลขล่างด้วยใช่ไหมครับเลขล่าง
มีคู่เดียวเลขเลขล่างคู่เดียว
ของ ของแถมใช่ไหม
อ่าของแถมครับติดติดด้วย
<laughs> โอ
ครับ
้ บนอย่างเดียวใช่ไหมครับเซียน
อ่าพร้อมจะจดยังครับพี่ครับ
พร้อมแล้วครับผม
เอาอันนี้นะยี่สิบสี่หางนะเจมนะ
ครับ
อ่าตัวแรกครับเจ็ดสาม
เจ็ดสามครับ
สองสาม
สองสาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
สองห้า
สองห้า
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สามห้า
สามห้า
หนึ่งสาม
หนึ่งสาม
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าห้า
เก้าห้า
สองสองเจ็ด
สองเจ็ด
สองหก
สองหก
สองศูนย์
สองศูนย์
หกศูนย์
หกศูนย์
หกสาม
หกสาม
หกห้า
หกห้า
หกเก้า
หกเก้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
สองเก้า
สองเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
และตัวสุดท้ายเจ็ดศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์
อ่ามีเลขเน้นให้สี่หางครับผม
สี่หางครับ
อ่าหกศูนย์
หกศูนย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หกสาม
หกศูนย์ หกสามครับ
หกเก้า
หกเก้า
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม เดี๋ยวหาก่อน อ่า ศูนย์สามครับ
อ่า แล้วก็สามตัวบนหนึ่งชุดนะ
ครับ
อ่าหกศูนย์สาม
หกศูนย์สาม
อ่านี่ตัวนี้ตัวเน้นเลยนะเนี่ย
หกศูนย์สามเนี่ยแหละครับตัวเน้น
อ่าหกอ่าหกศูนย์สามเนี่ยตัวเน้นเลย
โอ้ ครับ
อ่าแล้วก็ต้องแทงทุกตัวนะเดี๋ยวเกิดมันไม่มาตัวเน้นนะผม กันให้เฉยตัวเน้นหนึ่ง
คือชุด ชุดนี้ชุดบนใช่ไหมครับ
อ่าบนอย่างเดียวแล้วไม่มีล่าง
บนกลับด้วยไหมครับ
แล้วล่างมีตัวเดียวล่างตัวเดียวหกห้านะ
ล่างหกห้า
อ่าเม็ดเดียวเลยหกห้าล่าง
ครับ
ครับ
กลับด้วยไหมครับผม
ฮะ
กลับด้วยไหมครับ
อ๋อไม่ต้อง
คือบน บนนี่คือไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมฮะ
เออแต่ข้างล่างกลับไว้หน่อยจะได้ห้าหกหกห้าเนี่ยข้างล่างนะเอาไว้หน่อยหน่อยนะ
อ๋อแต่ แต่แต่
คู่เดียวเอง
แต่ล่างนี้กลับไว้ด้วย
อ่ากลับไปด้วยเผื่อเดี๋ยวมาห้าหกห้ามาห้าหกเนี่ย
ครับ
แต่ข้างบนไม่ต้องข้างบนกงๆเลยนะ
อืม บนกงๆเลยไม่ต้องกลับเลยนะครับ
แต่ผมผมว่ามั่นใจท่านจะอยู่อยู่ศูนย์สามเนี่ยบนเนี่ย ในใจผมคิดนะ
ศูนย์ ครับ
แต่ตัวอื่นผมแทงตัวละพันในตัวนี้ผมเล่นพันห้าเนี่ยศูนย์สามเนี่ย
อืม
ผมมั่นใจตัวนี้เพราะหวยนี่มันจะทิ้งมันไม่ไกลหรอกมันไม่ไกลหรอกหวย
ครับ
ติดศูนย์ติดสามเนี่ย หรือหกอ่าหกอาจจะมาตัวแบบว่าตัวเดิมอะไรหกศูนย์ศูนย์หกอะไรอาจเป็นได้นะ
ครับ
แต่หกศูนย์ก็น่าน่าน่าจะมีอ่ะ
อืม ชุด
หวยเนี่ยคำนวณแล้วมันไปไม่ไกลหรอกมันทิ้งกันไม่ไกลอะไร
ครับ
ครับแล้วหวยออกวันเสาร์ด้วยวันเสาร์กำลังศูนย์มันก็เยอะ
ชุด ชุด ชุดนี้สี่งวดแล้วเหรอครับผม
ห้าสี่งวดแล้วครับเนี่ยไม่ผิดเลยนะ
โอ้
อีอีอีงวดนั้นผมไม่ได้ให้พี่มั่งที่ออกอะไรนะไอ้หนึ่งหกอะไรนะหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดอ่ะ
ครับ ครับ
อันนั้นเข้าทั้งคู่เลยนะแต่มันผมไม่ให้หนึ่งเจ็ดบนมาออกล่าง
อืม ครับ
เออแต่มาเข้าหนึ่งหกบนงงๆเลย
โอ้
อ่า
ก็คือเลขออกนี่สามารถคำนวณได้เลยใช่ไหมครับเซียนครับ
เออคำนวณเลยเนี่ยอีกวันผมโทรหาพี่ตั้งสองน้ำเที่ยวแล้วไม่ติด
โอ้ สงสัยทำคลิปอยู่
เออก็พอดีเออเข้าใจอยู่ว่างานเยอะมาทำคลิปมางานเยอะ
<laughs>
ครับพยายามโทรพยายามโทรติดงวดไหนก็ให้กันวันนั้นน่ะนะ
โอ้ ครับผม แต่ แต่
เออ
แต่ แต่วันนี้งวด งวดนี้ได้เร็วนะครับเนาะ
อ่าได้เร็วเนี่ยเนี่ยไปนั่นเลยแล้วแล้วไม่มีโค้งสุดท้ายนะจบเลย
จบเลยนะครับ
ผมทีเดียวจบเลยแล้วให้ เอฟ ซี ก็จดไว้เลยนะรับประกันว่าถูกแน่นอน
อืม ครับผม ไม่ต้องกลับ
ถ้าใครมีทุนใครมีทุนก็เล่นไม่อย่างคนไม่มีก็เล่นแทงก็ได้ตัวละร้อยก็ได้ตัวไหนมันอั้นก็เพิ่มไปอีกร้อย
ครับ
เออเราจะเราได้เหลือร้อยเต็มใช่ไหม
ครับผม
ถ้าเกิดไปแทงเราแทงร้อยมันอั้นก็เหลือห้าสิบ
อืม
เนี่ยตัวไหนอั้นผมก็เพิ่มมาผมก็ดันสุดมากงั้น
ครับ <laughs>
ทำอะไรชอบดันสุดเลยนี่นี่ฮานอยผมโดนทุกวันเลยเนี่ย
โอ้ ครับผม
เอาทุกวันเลยได้ทุกวันเมื่อคืนก็ได้สองพัน
อืม
แต่แต่แทงไม่เยอะแล้วผมแทงตัวยี่สิบเลยสายเล่นทุกวันเนี่ย
ครับผม
<laughs> พอพอได้เหลือมาพันบาทอะไร
อืม แสดงว่าถูกเป็นประจำเลยเนาะ
อ่าครับผม
ครับผม
เล่นทุกวันเลย
<laughs> ครับ
ให้ให้ให้ช่องรู้รู้จักช่องซ้อเขียวไหมอ่ะ
ไม่รู้จักครับ
เออซ้อเขียวคนอีสานนะตอนนี้นะให้ เอฟ ซี เขาร่ำรวยกันนะ
ครับผม
งวดนี้ไม่ผิดหวังผมกล้ารับประกันอยู่หนึ่งชุดไม่รู้ชุดไหนแล้วนะ
ครับครับ ไม่ต้องกลับบนอย่างเดียวเนาะเซียนเนาะ
ครับ อ่าบนอย่างเดียวเลยพี่เล่นไปเลยบนอย่างเดียว
ครับผม
ตรงๆเลย
ครับผมครับ
ครับ
ครับขอบ
อย่าลืมล่างหกห้าห้าหกแล้วกัน
ครับผมครับ ครับขอบคุณครับผม
อ่าครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ เป็นแนววันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ผมเป็นแนวทางของเซียนนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะวางภาพนิ่งไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับเนาะ ครับ ชุด ยี่สิบสี่ หางนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี ครับ บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะครับ ถูกมาแล้ว สี่ งวดนะครับผมสำหรับเซียนนะครับเนาะ ครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมงวดที่แล้ว แตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ